ที่ดินผืนนี้ใช้งบประมาณ เจ็ดแสน บาทค่ะ แล้วก็ใช้เป็นเงินสดทั้งหมดที่เก็บสะสมมา คือตอนแรกๆเนี่ยพอเงินมันออกไปจากบัญชีมันก็ใจหายเหมือนกันนิดนึงค่ะ แต่ว่าเราก็มีวิธีคิดว่ามันก็เป็นเหมือนการลงทุนชนิดนึงเหมือนกันค่ะ
หลายคนมองว่าการเป็นเจ้าของที่ดินเป็นเรื่องยาก ต้องใช้เงินและเวลาเก็บออมเป็นจำนวนมาก แต่วันนี้เราพามารู้จักกับคุณนุ่ม รำไพพันธ์บุญพงศ์ marketing สาวสวย ที่ใช้เวลาเพียงแค่ ห้า ปีในการเก็บออมเพื่อซื้อที่ดินเป็นของตัวเองค่ะ สวัสดีค่ะคุณนุ่มคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณนุ่มปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ แล้วก็ทำงานอะไรคะ
ตอนนี้นุ่มอายุ สามสิบ ปีค่ะ งานประจำที่ทำอยู่ตอนนี้นุ่มจะทำงานเกี่ยวกับ Digital Marketing ค่ะ เป็นการดูแลเรื่องการตลาดออนไลน์ให้กับแบรนด์สินค้า
คุณนุ่มเป็นคนหนึ่งที่เก็บออมมาตั้งแต่อายุน้อยๆนะคะ ก็เริ่มเก็บออมมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ช่วงที่หลังเรียนจบมาค่ะ แล้วก็เริ่มต้นทำงานไปได้ สองถึงสาม ปีแรกอะจริงๆนุ่มไม่มีเงินเก็บมาก่อนเลย เพราะว่าด้วยความที่เงินเดือนน้อย แล้วก็เรามีค่าใช้จ่ายหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบ บวกกับว่าตอนนั้นเนี่ยเพิ่งเริ่มหาเงินได้ใหม่ ก็เลยมีความเพลิดเพลินกับการแบบใช้จ่ายช้อปปิ้งของฟุ่มเฟือย จนสุดท้ายคือไม่เหลือเงินเก็บเลย แล้วทีเนี้ยมารู้ตัวอีกทีตอนอายุประมาณ ยี่สิบห้า ปีค่ะ นุ่มก็อยากจะออกไปอยู่ต่างจังหวัดอะค่ะ ก็คือซื้อที่ดินแปลงเล็กๆ ไปใช้ชีวิตแบบแบบพอเพียง ปลูกทำการเกษตร ปลูกต้นไม้ ทำปลูกผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนสร้างเป็นอาชีพของตัวเองขึ้นมา ก็กลับมาย้อนมองเป้าหมายชีวิตที่ตัวเองเคยฝันไว้ แล้วก็คิดว่าณวันนี้คือเรายังเก็บเงินไม่ได้เลยสักบาท แล้ว แล้วเราจะไปถึงเป้าหมายนั้นได้ยังไง ก็เลยเริ่มต้นด้วยการไปปรึกษาผู้ใหญ่คนที่มีประสบการณ์หลายๆคนว่าถ้าอยากเก็บเงินเนี่ยจะต้องทำยังไง
แล้วเขาแนะนำว่าอย่างไรคะ
คือทุกคนนะคะแนะนำตรงกันหมดเลยว่าวิธีเก็บเงินที่ดีที่สุดเนี่ยคือการออมก่อนใช้ แล้วเราก็จะต้องเหมือนประมาณการทุกอย่าง เราก็แบ่งออกมาเป็นสัดส่วน
เงินที่ได้ออกมาเป็นเงินเดือน สมมติว่ามีเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราวางแผนเก็บออมอย่างไรอะคะ
อันดับแรกที่ทำเลยก็คือจะแบ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากที่ได้มาเข้าไปในบัญชีเงินออม
เก็บก่อนเลย
เก็บก่อนเลยค่ะยังไม่ใช้
ค่ะ
แล้วก็อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถัดจากนั้นนะคะ นุ่มก็จะโอนให้พ่อกับแม่ หลังจากนั้นในอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นุ่มจะเอาไว้ใช้จ่ายสำหรับ Fixed Cost ต่างๆ ของในแต่ละเดือน อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็จะเป็นค่าใช้จ่ายค่ะ
ค่ะ เงินที่เก็บเอาไว้เนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะเอาไปเก็บออมหรือว่านำไปลงทุนอย่างไรอะคะ
นุ่มอาจจะเลือกบัญชีที่ เป็นบัญชีเงินฝากที่ดอกเบี้ยสูงค่ะ สามารถฝากถอนได้ตลอดเวลา ก็เลยคิดว่าค่อนข้างตอบโจทย์
ใน ห้า ปีนี้เราไม่แตะบัญชีนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จะไม่แตะเลย แต่นุ่มอาจจะใช้วิธีเก็บเงินใหม่ค่ะ ก็คือสมมุติว่าเดือนธันวานุ่มมี plan ไปเที่ยวกับครอบครัว นุ่มก็จะมานั่ง list ก่อนว่าในทั้งทริปนั้นนะคะนุ่มจำเป็นต้องใช้เงินเท่าไหร่ เราเหลือเวลาอีกกี่เดือน เราต้องเก็บเงินเพิ่มเดือนละเท่าไหร่ จริงๆ นอกจากตัวรายได้ประจำอะค่ะ นุ่มก็ยังมีรายได้ส่วนหนึ่งที่เป็นงานงานเสริมที่นุ่มทำในช่วงเสาร์อาทิตย์ หรือว่านอกเวลา ซึ่งมันจะมีเงินอยู่ประมาณ สาม เท่าของค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนค่ะ ใช่ สมมุติว่าถ้าเราเกิดเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลปุ๊บ เราต้องใช้เงินก้อนนี้ขึ้นมา นุ่มก็จะเอาเงินจากงานพิเศษเติมเข้าไปให้มันอยู่ในจำนวนเท่าเดิม ซึ่งมันเป็นวิธีที่ทำให้นุ่มไม่ต้องไปยุ่งกับบัญชีเงินออมของตัวเองอะค่ะ
ตอนนี้คุณนุ่มก็ทำได้ตามที่ตัวเองตั้งเป้าไว้คือการซื้อที่ดินสำเร็จแล้วนะคะ เป็นเงินสดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เงินที่นำมาซื้อที่ดินเนี่ยประมาณ เจ็ดแสน บาทค่ะ ก็คือได้มาจากเงินสดทั้งหมดเลยค่ะ สำหรับนุ่มอะคิดว่าค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันจะมีบางเวลาที่เราอะคิดว่า เอ๊ะ หรือว่าเราจะเอาเงินก้อนเนี้ยไปใช้ซื้อของชิ้นใหญ่ๆ แพงๆ หรือเอาไปเที่ยวดี แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ ก็เหมือนห้ามตัวเองไว้ก่อน เพราะว่าเรามีเป้าหมายในอนาคตที่ชัดเจนของเราอยู่แล้วอะค่ะ
ตั้งใจว่าจะซื้อที่ดิน ตอนนี้ได้ที่ดินแล้ว แพลนต่อไปของเราคืออะไรคะ
ก็ยังคงเก็บเงินต่อไปเพื่อที่จะสร้างบ้าน แต่ว่ามองว่าในอนาคตถ้าสมมติว่าเราอยากจะรีบออกไปอยู่แล้วเงินที่เก็บไว้ไม่เพียงพอต่อการสร้างบ้าน เราก็อาจจะวางแผนที่จะขอสินเชื่อเพื่อกู้สร้างบ้านค่ะ จริงๆก็ในอนาคตก็วางแผนที่จะเก็บให้ได้มากยิ่งขึ้นด้วย โดยการเริ่มศึกษาเรื่องพวกกองทุนรวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอะค่ะ เป้าหมายในชีวิตคนเราอะมันก็ย่อมต้องใช้เงินเป็นธรรมดาใช่ไหมคะ แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว วันนั้นน่ะเราก็สามารถทำมันได้เลย โดยไม่ต้องมาเริ่มนับหนึ่งเก็บเงินใหม่ค่ะ
ทุกคนมีเป้าหมายในชีวิตนะคะ มาทำให้สำเร็จด้วยการเก็บออมอย่างสม่ำเสมอกันนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณนุ่มมากๆนะคะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะควรวางแผนเก็บเงินเพื่อสร้างบ้าน หรือขอสินเชื่อกู้บ้านอย่างไรให้คุ้มค่าคะ
ในการวางแผนเก็บเงินเพื่อสร้างบ้านหรือว่าขอสินเชื่อบ้านให้คุ้มค่านะครับ ผมจะแยกคำแนะนำออกเป็น สาม ประเด็นย่อยๆ ดังนี้ครับ หนึ่ง เราจะต้องมีการทำความเข้าใจเป้าหมายในชีวิตของเราก่อนนะครับ แล้วปรับเปลี่ยนให้เป็นเป้าหมายทางการเงินครับ สอง มีเครื่องมือทางการเงินอะไรบ้าง ที่จะช่วยทำให้เราสามารถบรรลุเป้าหมายได้ ซึ่งในกรณีนี้ก็คือสินเชื่อนั่นเอง และ สาม เราจะมาดูกันว่าเราจะมีเทคนิคอย่างไรบ้างในการขอสินเชื่อบ้านให้คุ้มค่าที่สุดครับ ทั้งนี้ในการปรับเปลี่ยนเป้าหมายในการสร้างบ้านให้เป็นเป้าหมายทางการเงิน จึงต้องเริ่มต้นจากการสำรวจตัวเองก่อนนะครับว่าเราอยากจะสร้างบ้านที่ไหน แล้วเรามีที่ดินอยู่แล้วยัง หลังจากนั้นก็ติดต่อในการออกแบบบ้านครับ จะทำให้เราสามารถตอบคำถามได้แล้วครับว่าบ้านของเราต้องใช้เงินเป็นจำนวนเท่าไหร่ มีเงินสดเพียงพอหรือไม่ ถ้าไม่พอเราควรจะต้องขอสินเชื่ออย่างไรบ้างครับ ถ้าเกิดในกรณีที่เราจำเป็นต้องขอสินเชื่อบ้าน โดยทั่วไปเรามักจะให้คำแนะนำกันว่าอย่าผ่อนบ้านเกินกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ในแต่ละเดือนนะครับ ทั้งนี้เราสามารถคำนวณจำนวนเงินที่เป็นภาระต้องผ่อนชำระคืนในแต่ละเดือนได้จากโปรแกรมคิดเงินผ่อนก่อนซื้อบ้าน โดยในโปรแกรมนี้เขาก็จะมีการแจกแจงว่าแต่ละเดือนจะถูกหักชำระดอกเบี้ยและจ่ายคืนเงินต้นเท่าไหร่อีกด้วยครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมมี สาม เทคนิคในการขอสินเชื่อบ้านมาแนะนำดังนี้ครับ หนึ่ง ศึกษาค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ สอง ศึกษาเงื่อนไขสินเชื่อของแต่ละธนาคารนะครับ โดยทำการเปรียบเทียบข้อเสนอที่คุ้มค่าที่สุด การคำนวณอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านนั้น เขาจะคำนวณแบบลดต้นลดดอกนะครับ หมายถึงเมื่อเราชำระเงินผ่อน ธนาคารจะคำนวณดอกเบี้ยจากเงินต้นคงเหลือก่อน แล้วนำไปหักลบออกจากเงินงวดที่ผ่อนชำระคืน เหลือเท่าไหร่จึงค่อยนำไปชำระคืนเงินต้น ดังนั้นยิ่งจ่ายคืนเงินต้นมากขึ้น ดอกเบี้ยก็จะยิ่งลดลงครับ สาม สำรองเงินนะครับ เพื่อชำระเงินกู้ในแต่ละเดือน และอย่าลืมจัดสรรเงินสำรองเพิ่มเติมนะครับ ในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉิน เพื่อให้เรายังสามารถผ่อนชำระคืนได้ตามปกติครับ การย่นระยะเวลาในการสร้างบ้านในฝันให้เป็นความจริงขึ้นมานะครับ นอกจากจะอาศัยทางเลือกในการขอสินเชื่อ ซึ่งเราต้องไม่ลืมนะครับว่าอาจจะมีดอกเบี้ยเพิ่มเติมมาด้วย เรายังมีทางเลือกในการนำเงินไปลงทุนต่อยอดให้เงินงอกเงยขึ้น เพื่อช่วยทำให้เราสามารถไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นอีกด้วยครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามความรู้ทางการเงินเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท set ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช Happy Money อย่าลืมนะคะ เริ่มต้นรวยด้วยการออม นำไปสู่หนทางพารวยแน่นอนค่ะ